กรมการจัดหางานได้เผยสถิติในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่าคนไทยนะคะเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศมากกว่า 7,400 รายค่ะแต่ว่าพบว่าถูกระงับการเดินทางไปเกาหลีใต้มากที่สุดนะคะเกือบ 50 ราย นายวรานนท์ ปีติวรรณอธิบดีกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่าสถิติเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีคนไทยนะคะที่เดินทางไปทำงานและฝึกงานในต่างประเทศผ่านทางด่านตรวจคนหางานสุวรรณภูมิจำนวนกว่า 7,441 คนโดยส่วนใหญ่แล้วไปทำงานในแถบทวีปเอเชียมากที่สุดจำนวน 5,505 คนประเทศที่ยอดนิยม 3 อันดับแรกนะคะได้แก่ไต้หวัน 2,945 คน เกาหลีใต้ 1,126 คน และญี่ปุ่น 629 คนค่ะ รองลงมาก็จะเป็นประเทศในแถบทวีปตะวันออกกลางนะคะที่ 1,026 คน และประเทศในทวีปยุโรป 468 คนซึ่งในรอบ1เดือนที่ผ่านมานะคะคนหางานถูกระงับการเดินทางไปเกาหลีใต้มากที่สุดจำนวน 55 คน รองลงมาก็คือบาห์เรน โอมาน ญี่ปุ่น และอินเดีย จากจำนวนทั้งสิ้น 67 คน ส่วนสาเหตุที่ถูกระงับการเดินทางไปนะคะก็คือเป็นผู้ที่มีพฤติการลักลอบไปทำงานต่างประเทศและให้การยอมรับว่าจะไปทำงานในต่างประเทศจริงซึ่งกลุ่มบุคคลดังกล่าวนี้ค่ะก็มักจะถูกชักชวนนะคะหรือว่าโฆษณาชวนเชื่อจากกลุ่มมิจฉาชีพทางสื่อออนไลน์อย่างเช่น Facebook Instagram Line เป็นต้นค่ะโดยพวกเขาเหล่านี้นะคะได้อ้างว่ามีรายได้สูงมีสวัสดิการดีงานสบายนะคะแถมยังสามารถส่งไปทำงานได้ด้วยซึ่งเมื่อส่วนใหญ่ค่ะพอคนงานไปถึงแล้วนะคะก็ไม่มีงานให้ทำหรือว่าไม่เป็นไปตามที่ได้โฆษณาชวนเชื่อเอาไว้ค่ะนอกจากนี้ก็ยังเป็นการเดินทางแบบผิดกฎหมายด้วยนะคะทำให้ต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆตกระกำลำบากบางรายถึงขั้นโดนจับกุมเลยทีเดียวค่ะ